สวัสดีทุกท่านนะครับ กลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับ กับช่อง เอ็มซ่า Channel ของเรานะครับ เจอกันเป็นประจำในช่วงเวลาเย็นๆแบบนี้ของทุกวันเลยนะครับ เราจะมาพร้อมกับข่าวสารแล้วก็โปรโมชั่นของ iPhone รุ่นที่มีการลดราคาน่าสนใจ หรือว่ารุ่นที่มีโปรโมชั่นพิเศษนะครับ เราก็จะนำมาทำคลิปสรุปแล้วก็รีวิวถึงโปรโมชั่นของ iPhone รุ่นนั้นนะครับว่าน่าสนใจแบบไหน หรือว่าน่าซื้อไหมนะครับสำหรับท่านใดที่อยากจะเช็คราคาอยากจะเช็คโปรโมชั่นก่อนที่จะซื้อนะครับไม่ว่าจะเป็น iPhone รุ่นเก่าหรือว่ารุ่นใหม่นะครับท่านสามารถมากดติดตามช่องของเราไว้ได้นะครับสำหรับคลิปวันนี้เราจะมาดูการลดราคาอีกครั้งหนึ่งในช่วงกลางเดือนของ iPhone 13 นะครับซึ่งเราก็ได้มีการอัปเดตไปในช่วงต้นเดือนแล้วนะครับแต่ว่าวันนี้มาดูราคาสำหรับช่วงกลางเดือนนะครับว่า iPhone 13 ราคาล่าสุดเป็นอย่างไรถ้าเราจะซื้อนะครับในเรื่องของสเปคนั้น iPhone 13 ก็ต้องบอกว่ารุ่นนี้ใช้ดีอยู่แล้วนะครับถ้าท่านจะซื้อมาใช้งานทั่วไปถ่ายรูปถ่ายวิดีโอนะครับทำคอนเทนต์ต่างๆไว้ไลฟ์สดนะครับหรือว่าเล่นเกมนะครับรุ่นนี้มีจุดเด่นในเรื่องของแบตที่อึดนะครับแล้วก็กล้องถ่ายรูปดีต้องบอกว่าโดยรวมคือค่อนข้างดีนะครับสำหรับ iPhone 13 รุ่นนี้ถ้าเราเทียบกับราคานะครับคลิปวันนี้สรุปราคามาให้ทั้งหมดเหมือนเดิมนะครับไม่ว่าจะเป็นการซื้อพร้อมโปรหรือว่าซื้อแบบไม่ติดโปรนะครับชอบแบบไหนเดี๋ยวลองมาดูราคากันก่อนนะครับว่าน่าซื้อไหมสำหรับ iPhone 13 ในช่วงกลางเดือนมิถุนายนแบบนี้ไปเริ่มต้นดูกันที่ราคาเครื่องเปล่าแบบไม่ติดโปรกันก่อนนะครับสำหรับ iPhone 13 อัปเดตราคาล่าสุดวันนี้วันที่ 13 มิถุนายน ปี 2024 มีราคาจากหลายร้านนะครับมาให้ท่านได้เลือกซื้อกันเหมือนเดิมเริ่มต้นดูกันที่ราคาจากทางด้านแอป Lazada กันก่อนนะครับร้านแรกที่ผมเลือกมาให้ดูก็จะเป็นร้านนี้นะครับขายโดยทาง Apple โดยตรงสำหรับ iPhone 13 เครื่องแท้ศูนย์ไทยประกันศูนย์ Apple จากราคาปกติ 29,900 นะครับลดราคาเหลือ 19,900 บาท วิธีการจ่ายเงินเลือกได้เลยนะครับว่าเราจะจ่ายแบบไหนไม่ว่าจะเป็นการเก็บเงินปลายทางนะครับการจ่ายผ่านบัตรเครดิตการโอนผ่านทางธนาคารการจ่ายผ่าน Wallet รวมถึงการผ่อนชำระด้วยนะครับท่านใดที่อยากจะผ่อน iPhone กดเข้าไปที่ลิงก์ได้เลยนะครับลิงก์ของ Lazada ในขั้นตอนการจ่ายเงินเราสามารถเลือกได้นะครับว่าเราจะผ่อนแบบไหนแล้วก็ผ่อนกี่เดือนในส่วนของสีมีให้เลือกทั้งหมดประมาณ6สีนะครับแต่ว่าจริงๆแล้วก็บางสีสินค้าก็อาจจะหมดนะครับยังไงลองกดเข้าไปเลือกดูก่อนได้สำหรับความจุมี3ความจุเริ่มต้นที่128 GB สินค้าเป็นของแท้ 100% เปลี่ยนคืนได้ภายใน30 วันแล้วก็มีประกันจากศูนย์ Apple ให้1ปีนะครับนี่เป็นราคาสำหรับร้านแรกขายโดยทาง Apple นะครับถ้ายังไม่ถูกใจมาดูกันต่อที่ร้านที่2ร้านนี้ขายโดยทางร้าน iStudio นะครับซึ่งแน่นอนว่าร้าน iStudio ก็จะมีหน้าร้านอยู่ตามห้างสรรพสินค้านะครับเราสามารถไปเลือกดูได้เลยแต่ว่าถ้าไม่สะดวกไปที่ห้างนะครับเราก็มาสั่งซื้อผ่านทางแอป Lazada ได้นะครับมีราคาพิเศษให้ด้วยแล้วก็ยังมีคูปองแจกเพิ่มเติมให้สำหรับ iPhone 13 เครื่องแท้ศูนย์ไทยประกันศูนย์ Apple นะครับจากราคาปกติ 29,900 ลดราคาล่าสุดเหลือ 21,100 บาทนะครับราคานี้ยังไม่รวมส่วนลดอย่างอื่นเพิ่มง่ายๆนะครับถ้าเราอยากจะได้ส่วนลดให้กดเข้าไปที่ลิงก์นะครับแล้วเขาจะมีส่วนลดแจกเพิ่มให้วิธีการจ่ายเงินถ้าสั่งร้านนี้ก็เหมือนกันกับร้านแรกนะครับก็คือเก็บเงินปลายทางจ่ายผ่านบัตรเครดิตโอนผ่านทางธนาคารรวมถึงการผ่อนก็ทำได้ทั้งหมดนะครับในส่วนของสีมีให้เลือก6สีความจุมี3ความจุเริ่มต้นที่128 กิกะไบต์ไปจนถึง512 กิกะไบต์นะครับสินค้าเป็นของแท้ 100% เปลี่ยนคืนได้ภายใน30 วันแล้วก็มีประกันจากศูนย์ Apple 1 ปีปิดท้ายกันที่ร้านสุดท้ายสำหรับแอป Lazada นะครับ iPhone 13 แต่ว่าร้านนี้จะเป็นเครื่องโมเดล LL นะครับประกันจะเป็นประกันร้านไม่ใช่ประกันศูนย์เหมือน2ร้านแรกนะครับราคาจะถูกลงมาค่อนข้างเยอะซึ่งเราก็สามารถซื้อได้ในราคาเพียงแค่ 16,900 บาทนะครับแล้วก็ยังมีส่วนลดอย่างอื่นเพิ่มให้ด้วยราคาอาจจะเหลืออยู่ที่ประมาณ 15,000 บาทเท่านั้นมีให้เลือกทั้งหมด6สีนะครับสำหรับความจุ128 กิกะไบต์วิธีการจ่ายเงินเก็บเงินปลายทางได้เลยนะครับสินค้าเปลี่ยนคืนได้ภายใน7วันแล้วก็มีประกันจากร้านให้1ปีนะครับนี่ก็จะเป็นราคาล่าสุดสำหรับการซื้อ iPhone 13 ทั้งเครื่องศูนย์แล้วก็เครื่องนอกนะครับรวมถึงเครื่องไทยด้วยชอบแบบไหนก็เข้าไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมเข้าไปสั่งซื้อกันได้ที่ลิงก์ของ Lazada นะครับไปดูราคากันต่อที่ทางด้านแอป Shopee กันบ้างนะครับเริ่มต้นดูกันที่ร้านแรกสำหรับร้านนี้ขายโดยทางร้าน Studio 7 หรือว่า Studio 7 นะครับซึ่งร้านนี้ก็จะมีหน้าร้านอยู่ตามห้างสรรพสินค้าเช่นเดียวกันแต่ว่าถ้าเราไม่สะดวกไปที่หน้าร้านก็มาสั่งผ่านทาง Shopee ได้นะครับสำหรับ iPhone 13 เครื่องแท้ศูนย์ไทยประกันศูนย์ Apple จากราคาปกติ 29,900 ซื้อวันนี้ลดราคาเหลือ 20,099 บาทนะครับแถมยังมีส่วนลดเพิ่มเติมแจกให้อีกด้วยวิธีการจ่ายเงินสามารถเก็บเงินปลายทางได้แล้วก็จัดส่งให้ฟรีสำหรับสีตอนนี้มีเหลือน่าจะเป็นสีชมพูแล้วก็สีน้ำเงินนะครับความจุมี128 กิกะไบต์เท่านั้นสินค้าเป็นของแท้ 100% นะครับเปลี่ยนคืนได้ภายใน15 วันแล้วก็มีประกันจากศูนย์ Apple 1 ปีอีกร้านหนึ่งร้านนี้ขายโดยทางร้าน Apple โดยตรงนะครับแต่ว่าตอนนี้มีเหลือเฉพาะรุ่นความจุ512 กิกะไบต์นะครับราคาก็ขายอยู่ที่ 41,200 ตัวเครื่องเป็นเครื่องแท้ศูนย์ไทยประกันศูนย์ Apple วิธีการจ่ายเงินนะครับสามารถเก็บเงินปลายทางได้อยากจะผ่อนได้สูงสุด48 เดือนเลยนะครับก็คือประมาณ4 ปีเลยนะครับผ่อนเพียงเดือนละ 1,101 บาทต่อเดือนประมาณนี้ในส่วนของการจัดส่งก็จัดส่งให้ฟรีนะครับสินค้าเป็นของแท้ 100% เปลี่ยนคืนได้ภายใน15 วันแล้วก็มีประกันจากศูนย์ Apple 1 ปีนี่ก็จะเป็นราคาล่าสุดสำหรับการซื้อ iPhone 13 จากทางด้านแอป Shopee นะครับมีให้เลือก2ร้านชอบร้านไหนก็เข้าไปสั่งซื้อได้ที่ลิงก์ของ Shopee ต่อไปนะครับเดี๋ยวเราจะไปดูในส่วนของการซื้อเครื่องพร้อมโปรเน็ตกันบ้างนะครับหรือว่าการซื้อเครื่องแบบติดโปรนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าราคาในช่วงกลางเดือนแบบนี้ค่ายมือถือค่ายไหนที่มีการลดราคาหรือว่ามีโปรโมชั่นน่าสนใจที่สุดนะครับเริ่มต้นดูกันที่ค่ายแรกนะครับซึ่งก็จะเป็นของค่าย True Move H iPhone 13 นะครับซื้อได้ที่ราคาเริ่มต้นเพียง 10,800 บาทเท่านั้น ราคานี้นะครับจะยังมีส่วนลดอย่างอื่นเพิ่มให้ด้วย อย่างเช่น ถ้าท่านเข้าไปสั่งออนไลน์ผ่านทางเว็บไซต์ของเขา มีส่วนลดให้หรือว่ามีโค้ดลดราคาให้อีก 1,000 บาทนะครับ ราคาก็จะเหลืออยู่ที่ 9,800 บาทเท่านั้น รวมถึงเรายังใช้ True Point นะครับลดเพิ่มได้อีกด้วย ถ้าท่านมี True Point นะครับอาจจะลดลงไปเหลือประมาณ 8,900 ถึง 9,000 บาทเท่านั้น ยังไงนะครับในส่วนของส่วนลดนะครับสามารถเข้าไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ของ True Move H นะครับส่วนโปรโมชั่นเน็ตรายเดือนก็มีให้เลือกหลายแบบ เริ่มต้นกันที่แบบแรกนะครับก็จะเป็นโปรสำหรับลูกค้าปัจจุบันของ True Move H ซื้อ iPhone 13 ได้ที่ราคา 11,800 เมื่อท่านมีหรือว่าสมัครแพ็กเกจรายเดือนเดือนละ 1499 นะครับถ้าเป็นโปร 1199 ซื้อได้ที่ราคา 13,400 โปร 899 ซื้อได้ที่ราคา 15,000 บาท ทั้ง 3 โปรนะครับไม่ต้องจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้า แล้วก็มีสัญญาในการใช้งาน 12 เดือน ลูกค้าใหม่สำหรับท่านที่เปิดเบอร์ใหม่นะครับซื้อได้ที่ราคา 11,800 เมื่อเปิดเบอร์ใหม่แล้วก็สมัครแพ็กเกจรายเดือนเดือนละ 1499 มีค่าเน็ตล่วงหน้าด้วย 3,210 บาท โปร 1199 ซื้อได้ที่ราคา 13,400 ค่าเน็ตล่วงหน้า 2,140 โปร 899 ซื้อได้ที่ราคา 15,000 บาท ค่าเน็ตล่วงหน้า 1,605 บาท ทุกโปรสัญญา 12 เดือน เปลี่ยนจากเติมเงินเป็นรายเดือนนะครับซื้อได้ที่ราคา 11,800 เหมือนกัน ย้ายค่ายออนไลน์ ซื้อได้ที่ราคา 10,800 เมื่อย้ายค่ายออนไลน์มาใช้ True แล้วก็สมัครแพ็กเกจรายเดือนเดือนละ 1499 นะครับมีค่าเน็ตล่วงหน้าด้วย 3,210 บาท โปร 1199 ซื้อได้ที่ราคา 12,400 โปร 899 ซื้อได้ที่ราคา 14,000 บาท ย้ายค่ายเบอร์เดิมพร้อมเปิดเบอร์ใหม่นะครับซื้อได้ที่ราคา 14,400 เมื่อสมัครแพ็กเกจรายเดือนเดือนละ 899 ถ้าเป็นโปร 699 ซื้อได้ที่ราคา 15,950 ราคาเครื่องเปล่านะครับล่าสุดขายอยู่ที่ 20,100 บาท ท่านไหนที่สนใจอยากจะซื้อก็สามารถไปหาซื้อไปสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะครับที่ศูนย์ True Shop ทุกสาขา ส่วนค่ายที่ 2สำหรับการซื้อพร้อมโปรนะครับก็จะเป็นของค่าย AIS iPhone 13 สำหรับลูกค้าที่เปิดเบอร์ใหม่นะครับเปลี่ยนจากเติมเงินเป็นรายเดือน ซื้อได้ที่ราคาเริ่มต้น 11,900 ถ้าย้ายค่ายก็ลด 1,000 นะครับเหลือ 10,900 บาทเท่านั้น มีให้เลือกทั้งหมด 3 ความจุนะครับในส่วนของสีก็มีประมาณ 6 สี วิธีการสั่งซื้อเราสามารถเข้าไปสั่งซื้อผ่านทางเว็บไซต์ของเขาได้นะครับแต่ว่าถ้าสั่งออนไลน์ไม่เป็นก็ไปซื้อได้ที่ศูนย์ AIS Shop ทุกสาขา ส่วนค่ายสุดท้ายสำหรับการซื้อพร้อมโปรนะครับก็จะเป็นของค่าย dtac iPhone 13 มีหลายโปรโมชั่นให้เราเลือกเลยนะครับ รวมถึงการผ่อนด้วยสำหรับโปร dtac สบายเปย์นะครับ ผ่อนเพียงเดือนละ 820 บาทต่อเดือนเท่านั้น ใช้เพียงแค่บัตรประชาชนนะครับในการผ่อนยังไงลองไปสอบถามได้ที่ศูนย์ dtac นะครับ ถ้าท่านไหนที่อยากจะผ่อน ส่วนโปรโมชั่นเน็ตก็มีหลายแบบเลยนะครับสำหรับการย้ายค่ายเบอร์เดิมซื้อได้ที่ราคา 11,200 ลูกค้า dtac แบบรายเดือนอายุการใช้งาน 90 วันขึ้นไปซื้อได้ที่ราคา 11,800 ราคาเครื่องเปล่า 29,900 บาท สิทธิพิเศษสำหรับลูกค้า Platinum Blue Member นะครับซื้อได้ที่ราคา 11,300 ถ้าเป็น Gold Member ก็ 11,300 เหมือนกัน โปรเน็ตรายเดือนมีให้เลือก 3 แบบนะครับ แบบแรกเป็นรายเดือนเดือนละ 1499 ซื้อได้ที่ราคา 11,300 โดยที่ไม่ต้องจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้า โปร 1199 ซื้อได้ที่ราคา 12,900 ไม่ต้องจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้า แล้วก็โปร 899 ซื้อได้ที่ราคา 14,500 ไม่ต้องจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้า ทั้ง 3 โปร มีสัญญาในการใช้งาน 12 เดือนนะครับ ท่านใดที่สนใจอยากจะซื้อ สามารถไปสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมไปหาซื้อกันได้ที่ศูนย์ dtac Shop ทุกสาขานะครับ โอเคนะครับ นี่เป็นการสรุปราคาแล้วก็โปรโมชั่นใหม่ล่าสุดทั้งหมดสำหรับการซื้อ iPhone 13 เป็นโปรใหม่ราคาใหม่ในช่วงกลางเดือนมิถุนายนนะครับ ท่านใดที่สนใจอยากจะซื้อสามารถไปหาซื้อกันได้เลยนะครับ ถ้าอยากจะซื้อเป็นเครื่องเปล่าแบบไม่ติดโปรลดราคาพิเศษจาก Lazada แล้วก็ Shopee ง่ายๆเลยนะครับ กดสั่งซื้อกันได้เลยลิงก์อยู่ที่ด้านล่างของคลิป ขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชมคลิปนี้ ถ้าท่านชอบหรือว่าเห็นว่าคลิปจากช่องของเรามีประโยชน์ต่อท่าน ผมก็ฝากกดติดตามแล้วก็กดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อที่จะเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปโปรโมชั่นดีๆแบบนี้ มาให้กับทุกท่านได้รับชมต่อไปในทุกเดือนสำหรับคลิปนี้ลาทุกท่านไปก่อนเจอกันใหม่ที่คลิปหน้า สวัสดีครับ